เลือกอันนี้เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เลือกอันนี้
ไม่ใช่ โอเค เป็นหนูเปิดให้ อาป้า อาป้ารอเรือ ลบ บวก กอไก่ ตัวเด็ก บวก คอควายแปลว่าอะไร รหัสลับ ให้ถูกตัว
ดอเด็ก ดอเด็ก
ถูกต้อง
เฮ้ยทำไมถูกไวจัง หนูมีในใจหนูมีคำตอบในใจหนูแล้วเหรอลูก
เราจะให้ป้าเรียนต่อ
อือหือ
ข้อนี้ไม่ยากนะข้อนี้ไม่ยากเลยแป๊บเดียวจบ
อือหือ
อาป้าอาป้า อาป้า
หือ
อาป้า
อะไร
หัวใจภาษาอังกฤษว่าอะไร
โอ้ไปคิดไม่ออกจังเลยอ่ะ
ห้า
ว้าว พลาดเหรอลูกโอเคผ่าน รหัสปรับผ่านแล้วเหรอเนี่ยรหัสเนี่ย
ผ่านแล้ว
อ่ะรหัสที่2
แล้วรูปตัวไหนของที่หายไป
ของที่หายไปเหรอของที่หายไป ต้องต่องติ้งต่องติ้งต่อง เอ้ย
หนูคิดว่าจะเขียนชื่อนะเพราะว่าแต่หนูลืมเขียน
<laughs> เหรอ
ชื่อหาย
ชื่อหายอ่ะชื่อหาย
ชื่อหายถูกต้องแล้ว ตัว C ตัว P ตัว A ตัว O ตัว Y ตัว A
H
ตัว S ตัวไหนเป็นรหัสลับที่ถูกต้อง
คือ โอเพราะมันอ้วนกว่าเพื่อน
O เหรอ
อือฮึ
ถูกต้อง
เหรอ
ถูกต้อง O มันอ้วนไงหนูก็เลยคิดว่ารหัสลับมันคือ O มันอ้วนไง
มันมีคำตอบไหมเรื่องเนี้ย
มีคำตอบ